สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนสิงหาเข้ากันยาเลยนะคะ ก็เป็นการทำนายควบสองเดือนไปเลยนะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ อ่า ช่วงนี้แม่หมอก็มาต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ เรามาดูไพ่ของคนลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนสิงหากันยานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่แม่หมอก็จะครอบคลุมประมาณสองเดือนนะคะ ก็สำหรับช่วงนี้ก็จะมีดาวถอยหลังหลายดวง รวมทั้งดาวประจำตัวของคุณด้วยนะ คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ แต่เป็นการถอยหลังอยู่ในภพเรือนที่ดีก็ยังถือว่าดีโอเคใช้ได้นะคะ เรามาดูไพ่ของคุณกัน คนลัคนาราศีเมถุน ไพ่ประจำตัวค่ะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ใบแรก เด็กถือถ้วยก็เรียกว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่เงินก็จะเป็นของขวัญนะคะ โชคลาภบางอย่างนะคะ ไพ่เงินประกบหน้าด้วยนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้การเงินถือว่าดีเลยนะคะ บางคนคิดจะไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานเข้าวัดเข้าวาหรือเปล่านะคะ มีไพ่พระฤาษีขึ้นในตำแหน่งที่สาม ความคิดของเรานะคะ ตำแหน่งที่สี่เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ตำแหน่งที่ห้าเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ หลายคนที่ผ่านมามีเรื่องของการเดินทางหรือเปล่านะคะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะในอนาคตอ่ะ จะทำอะไรกิจการงานส่วนตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่าคนเมถุนนะคะ พระราชาถือดาบเป็นตำแหน่งของอุปสรรคปัญหานะคะ ตำแหน่งที่แปดเพื่อนฝูงโอ้ถือว่าดีเลยตำแหน่งนี้นะคะ สองถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ไพ่สรุปล่ะ ไพ่สรุปของคนลัคนาราศีเมถุนคือไพ่สเตรนนะคะ อ่า ถือว่าดี ค่อนไปในทางที่ดีก็จะมีใช้แรงบ้างเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่การเงินดีนะ การเงินดีนะคะ ใช้ได้เลยแหละนะคะ มีรายได้มีโชคลาภเข้ามาแน่นอน มีช่องทางการทำมาหากินดีๆ แน่นอนสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกคุณว่า New Home อืม ช่วงนี้เขาบอกว่าเหมือนคุณจะต้องย้ายบ้านหรือต้องย้ายที่อยู่หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเคลื่อนไหวไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ New Home ก็คือแบบอาจจะได้บ้านใหม่ที่ใหม่ๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคำทำนายไพ่โดยรวมของคุณถือว่าดีนะ ไพ่ประจำตัวเป็นเด็กถือถ้วยช่วงนี้ก็จะเป็นคนอารมณ์ช่างคิดช่างฝันนะคะ หรือช่วงเนี้ยคุณจะได้อะไรใหม่ๆ เพราะว่าไพ่เด็กถือถ้วยคือการได้อะไรใหม่ๆนะคะ ได้สิ่งใหม่ๆ บางคนแต่งงานแล้วอาจจะมีลูกมีบุตรตั้งครรภ์นะคะ ถ้าใครที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เจอคนใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเปิดใจนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภก็คุณอาจจะได้ของขวัญของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า เรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่มันจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละ คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไพ่การเงินประกบหน้าด้วยช่วงนี้ก็จะมีคนมาคอย take care ดูแลใส่ใจคุณดีนะนะคะ เพราะว่าไพ่ พระราชินีถือเหรียญ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่อบอุ่นดูแลเอาใจใส่บุคคลอื่นเป็นอย่างดีนะคะ และว่าก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนค่ะ ในส่วนของการงานดีไหม การงานถือว่าดีนะ เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ การงานเป็นไพ่หกเหรียญ หกเหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนใจบุญนะ คนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของการงานของคุณก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานด้านการกุศลช่วยเหลือบุคคลอื่นได้เหมือนกันนะคะ ช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการเงินต่างๆนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องในส่วนของตรงนี้นะคะ การงานก็เรียกว่านำโชคมาให้เจ้าชะตาเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งโชคลาภ เงินทองนะคะ หรือว่า ช่วงนี้เราอาจจะนำเงินไปให้ทางบ้านก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ การงานถือว่าดีที่ผ่านมาหลายคนหลายท่านเนี่ยมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น การงานของคุณจะ รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยที่ผ่านมานะคะ อนาคตเรื่องของการงานของคุณจะดีนะ ใครที่วางแผนเรื่องของการงานนะคะ ทำกิจการส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าดีในอนาคตมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนบางท่านเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เริ่มต้นมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ เรามาดูเรื่องของ ดาวการงานของคุณนะ ดาวการงานของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีจะเดินถอยหลังตั้งแต่เดือนกันยาต้นเดือนกันยานะคะ ก็เรียกว่างานเก่าๆคุณจะกลับมาทำโปรเจกต์เก่าๆอาจจะต้องนำกลับมาทำมาแก้ไขหรือว่ามาปัดฝุ่นใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาถอยหลังอยู่ในภพเรือนที่ดีก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับคนลัคนาเมถุน ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอแล้วแม่หมอว่ามันเหมือนกับเราจะต้องเคลียร์งานเก่าๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการงานบางอย่างนะคะ ที่มันแบบ ยังไม่เคลียร์ยังไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นะคะ เราอาจจะต้องไปแก้ไขให้มันเสร็จสิ้น อย่างใครที่แบบ มีเรื่องของหนี้สินบางอย่างอะไรประมาณนี้คุณจะเริ่มเคลียร์หนี้สินของคุณได้นะ เพราะว่า ไพ่หกเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการ ชำระหนี้ด้วยเหมือนกันหนี้สินพวกนี้นะคะได้นะคะ จะมีการหยิบจับเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของการงานนะใครที่ตกงานว่างงานก็เตรียมตัวก็น่าจะได้งานในเร็วๆนี้นะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะเรื่องราวบางอย่างที่มันมีปัญหาคุณจะเคลียร์และปิดจบได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ ทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องปัญหาคาราคาซังเก่าๆคุณจะต้องไปแก้ไขแล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะการเงิน ทับตัวเองนะ ก็โอเคอะในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีลู่ทางใหม่ๆในการทำมาหากิน เพื่อนฝูงก็จะช่วยเหลือดีนะคะ จะเจอมิตรภาพที่ดีนะคะ มีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ บางคนจะอาจจะร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนก็ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนในช่วงนี้ ก็จะคุยก็จะเคลียร์เจรจากันได้ เพราะมีไพ่สองเหรียญในตำแหน่งนี้นะคะ ปัญหาและอุปสรรคของคุณจะอยู่ที่ ไพ่ราชาถือดาบ ระวังเรื่องของคนในเครื่องแบบทหารตำรวจให้ดีนะคะ จะเป็นประมาณนี้ถ้าตามหน้าไพ่ของคุณนะคะ บางคนบางท่านในช่วงนี้คนลัคนาเมถุนนะคะ วางแผนเรื่องของการงานหรือเปล่า จะเปิดกิจการสาขาใหม่หรือเปล่า จะขยายสาขาใหม่หรือเปล่านะคะ ค่อนข้างที่จะแบบมีไฟในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานของคุณนะ ถือว่าดีค่ะไปได้ค่ะนะคะ ในส่วนของการเงินดี อืม การเงินดี มีโชคมีลาภนะสำหรับคนเมถุน แต่แต่ว่าโชคลาภของคุณจะมาจากเรื่องของการงานนะ การงานความขยันทำให้เจ้าชะตามีเงิน มีรายได้เกิดขึ้นนะ ไพ่สเตนเป็นไพ่สรุป แม่หมอว่าดีถ้าเป็นเรื่องของการงานไพ่สเตนอะนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันอาจจะเหนื่อยบ้างสำหรับไพ่สเตน แต่ว่า มันเป็นลักษณะของคนที่ขยันขันแข็งนะคะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่ว่าสถานการณ์เนี้ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรถ้าไพ่สเตนขึ้นเป็นไพ่สรุปก็แสดงว่าคุณเคลียร์ได้ ปิดจบได้นะคะ ถ้าเป็นความรักก็จะถูกตัดสินแหละ จบ <laughs> เคลียร์อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงเรื่องของความรักนะ เรื่องของความรักของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ก็คือว่าถ้าดาวการงานของคุณดีอะดาวความรักของคุณก็ดีนะ เพราะว่ามันคือดวงเดียวกันนะคะ ดาวการงานกับดาวความรักของคุณก็ก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งจะเริ่มเดินถอยหลังในช่วงเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นไปนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ แม่หมอนะคะอ่ามาดูสถานะคนโสดก่อนนะคะ คนโสดจะเจอคนใหม่ๆนะคะ จะเจอคนใหม่ๆ คนใจดีใจบุญด้วยนะคะ สายเปย์อะไรประมาณนี้นะคะ จะเจอคนใหม่ๆ แต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงนะคะ คนใหม่ๆที่ว่าเนี่ยนะคะ สายเปย์ที่ว่าเนี่ยนะคะ เขาไปเปย์คนอื่นด้วยหรือเปล่าก็ดูดีๆนะคะ แต่ว่าเรื่องของการเงินนะคะ จะมาจากในส่วนของเพศตรงข้ามด้วยนะคะ เรียกว่าเจอใครในช่วงนี้อาจจะมีคนมาเปย์นะคะ แต่ก็ดูด้วยว่าเขาเปย์คนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ คนลัคนาเมถุนนะคะ เพราะว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นการแบ่ง แบ่งความสัมพันธ์ไปได้เท่าๆกันอะเท่าเทียมกันทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนใจดีใจบุญเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายที่ถือตาชั่งแล้วก็มีขอทานนั่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเขาก็โปรยเงินให้ทุกคนอะเห็นไหมคะ ดังนั้นก็ดูดีๆนะคะสำหรับคนโสดเมถุนนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกเหมือนกันนะ คนโสดเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของการเลือกการพิจารณาอะไรประมาณนี้ดีเหมือนกันนะนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนคนโสดเนาะ นะคะ ในส่วนของคนคุยนะคะคนมีแฟนแล้วคนมีคู่อย่างเงี้ยนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้คนรักของเราอาจจะชวนไปทำบุญ อาจจะมีโอกาสชวนกันไปทำบุญเพราะว่าคนรักของคุณเป็นไพ่หกเหรียญ ช่วงนี้อาจจะใจบุญอยากทำบุญอะไรประมาณนี้ชวนเราไปทำบุญซึ่งตัวเราความคิดของเราก็แบบ เหมือนอยากจะไปทำสมาธิวิปัสสนาทำบุญด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะชวนกันไปทำบุญก็ได้สำหรับคน มีคู่นะคะแม่หมอก็มองว่ายังดีอยู่นะถ้าเป็นคนมีคู่อะไรประมาณนี้นะคะ ยังถือว่าโอเคอยู่นะไพ่ของคุณอะนะคะ บางทีแม่หมอว่าใครที่รอเรื่องของบุตรคนมีคู่เนาะที่แต่งงานแล้วใครที่รอเรื่องของบุตรเนี่ย มีโอกาสที่จะได้สูง มีโอกาสที่จะได้สูงนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับหน้าไพ่ของคุณเนาะ New Home เนี่ย ไพ่นางฟ้าบอก New Home มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ สำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูดาวประจำตัวของคุณหน่อยนะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะเดิน พักเดินมนนะคะ เรียกว่าเดินถอยหลังเข้าสู่ ราศีกันแล้วก็ไปราศีสิงห์เดินหน้าถอยหลังอยู่นะนะคะแต่ว่าสองราศีเนี่ยเป็นราศีที่ดีของคุณนะ ก็เรียกว่าอาจจะเจอเพื่อนเก่าหรือเปล่าบางคนอะนะคะ เพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพสหัชชะของคุณนะ ราศีสิงห์เป็นภพสหัชชะของคุณนะอาจจะเจอเพื่อนเก่าๆวนเวียนกลับมาเจอกันก็ได้นะคะส่วนราศีกันเนี่ย เป็นภพพันธุของคุณไงนะคะ เออเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกันในสองภพเรือนเนี้ยพันธุก็บ้านรถที่ดินครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขเข้าไป อ่าเรียกว่าช่วยเหลือในเรื่องของครอบครัวด้วยเหมือนกันไพ่ขึ้นตำแหน่งของหกเหรียญขึ้นอ่ะ อาจจะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวก็ได้ในบางคนบางท่านนะคะ แต่ว่าพอถอยมาที่ภพสหัชชะก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนทีเนี้ยนะคะ คุณเพื่อนอาจจะมาเจอกันมาพบกันโดยบังเอิญหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ อ่า เพื่อนเก่าๆ สังคมเก่าๆ อะไรเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสนะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ มาดูดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์เป็นดาวในภพปุตตะ นะคะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรื่องของเป็นสองเจ้าเรือนนะ ดาวศุกร์เป็นดาวภพวินาศด้วยนะคะ อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพการเงินของคุณนะ ดาวศุกร์อะนะคะ ก็เรียกว่าจะได้เงินจากทางไกลด้วยนะคะ จะได้เงินจากทางไกล หรือว่านำเงินไปลงทุนก็ได้สำหรับคนลัคนาเมถุนนะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะนำเงินไปลงทุนสูงนะ ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ มีโอกาส มีโอกาส เพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าเป็นเรื่องของการ ลงทุนทำกิจการส่วนตัวนะคะ ส่วนมากเป็นเจ้าของกิจการ ไม่งั้นก็นำเงินไปแบบ เรียน อ่า ศึกษาหาความรู้เปิด เอ่อ เรียนคงเรียนคอร์สอะไรประมาณนี้นะคะ เรียนภาษา เรียนศิลปะ เรียนอะไรที่คุณชอบนั่นแหละนะคะ เหมือนกับนำเงินไปต่อยอด นำเงินไปลงทุนทั้งเรื่องของการศึกษา แล้วก็เรื่องของการงานนั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ คนเมถุนนะคะ แต่ว่าดาวมันมาจากภพวินาศด้วยก็มาระมัดระวังเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใช้จ่ายให้มัน พอดีนะคะ เรียกว่าต้องดูกระเป๋าของเราด้วยนะคะ ในแต่ละคนนะคะ แต่ว่าถ้าความหมายที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะได้เงินจาก อ่า คนแบบต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเงินจากทางไกลอะไรประมาณนี้ เงินออนไลน์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ต้องระวังก็คือ เรื่องของการใช้จ่ายที่มันแบบฟุ่มเฟือยเกินไป หรือจะมีเรื่องของการเงินแบบฉุกเฉินเข้ามานะ เพราะว่าภพวินาศเข้าสู่เรือนการเงินก็เรียกว่าอาจจะมีการใช้เงินแบบฉุกเฉินปุบปับฉับพลันได้เหมือนกันนะ คนเมถุนนะคะ ก็บริหารจัดการเรื่องของการเงินดีๆนะคะ แต่ภาพรวมของเราเดือนนี้ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ อาจจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความคิดของเราก็เหมือนกับ กำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่าอยากจะไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่เงียบๆคนเดียวใช้สติใช้สมาธิอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะเริ่ม ทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่หน้าไพ่ของคุณไม่เสียนะนะคะ หน้าไพ่ของคุณไม่เสีย แต่ว่าตำแหน่งของคำแนะนำก็คือว่า ไพ่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง balance ทั้ง balance ทั้งเรื่องจิตใจ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ของคุณให้ดีนะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณก็ควรพูดออกไปบ้าง ไม่ใช่เก็บพนำอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ค่อยพูดค่อยจาอยู่นิ่งๆเฉยๆ คนอื่นไม่รู้นะคะ ดังนั้นก็ พูดออกไปบ้างก็ดีนะคะ ไพ่คำแนะนำแบบนี้นะคะ อาจจะต้อง ใช้ความอดทนในบางสถานการณ์ด้วยนะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ไพ่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ระวังเรื่องของคนในเครื่องแบบ ทหารตำรวจนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็น พระราชาถือดาบ ส่วนมากก็จะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจที่จะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ หรือว่า สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแนวๆนี้นะสำหรับคนเมถุนนะคะ ภาพรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ภาพรวมเป็นไปในทิศทางที่ดี สิงหากันยาเนี่ยดีแน่นอนนะคะ แต่ว่า ดวงดาวตอนนี้เนาะดาวพฤหัสบดีของคุณอยู่ที่ ราศีมีนภพกัมมะ เป็นเกษตรในภพกัมมะ ถามว่าดีไหมดีนะ การงานมีความมั่นคงเข้มแข็งเลยนะคะ แต่ พฤหัสในภพกัมมะเขาบอกว่าให้ระวังจะเจ้านายจะเรียกว่า จะหลอกใช้งานอะไรประมาณนี้นะคะ จะหลอกใช้งานแนวแนวไหนล่ะแม่หมอก็แนวแนวว่าแบบ หลอกให้ไปทำนู่นทำนี่แต่ว่าไม่ให้รางวัลไม่ให้ค่าตอบแทนอย่างที่พูดกันไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นไพ่ แม่หมอก็จะเตือนว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ เวลาทำอะไรอ่ะให้มีหลักฐานหรือว่าให้คนอื่นรับรู้ด้วย อย่างเช่น เจ้านายให้คุณไปทำนั่นทำนี่นะแล้วจะให้อันนั้นอันนี้นะนะคะ อาจจะส่งไลน์เป็นหลักฐานคุยกันอะไรประมาณนี้หรือให้คนอื่น พูดให้คนอื่นได้รับรู้อะไรประมาณต่อหน้าคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้คนอื่นเป็นพยานนะว่าจะให้คุณนะอะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ จะเป็นแนวแนวเนี้ยนะคะ ถ้าตาม ดวงดาวของคุณนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนเออไม่ใช่สิ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ แม่หมอก็ ปล่อยคลิปขึ้นมาอันดับสุดท้ายเพราะแม่หมอรู้สึกว่าดวงคนลัคนาราศีมีน อ่าราศีมีนกับราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะดีก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากหรอกนะคะ คำแนะนำก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ที่บันทึกคลิปเนี่ยจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ เพราะว่าแม่หมอมาบันทึกคลิปเนี่ย ต่างจังหวัดมาต่างจังหวัดนะคะ ก็จะได้เสียงได้ยินเสียงนกเสียงรถยนต์นะคะ เสียงน้ำไหลอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ มาพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ มาทำธุระอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลย แวะมาพักผ่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยว ขอแนะนำนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดาวมันเดินวิปริตถอยหลังเยอะนะคะสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศี จะทำอะไรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดนะคะ ให้มีหลักฐาน หรือว่า ใครที่ทำมาค้าขายนะ ก็เรียกว่า ให้คุณทำอะไรที่มันมีหลักฐานให้ชัดเจน หรือว่าขายของอย่างเงี้ย ถ้ามีออเดอร์ใหญ่ๆให้เก็บมัดจำไว้เลย ไม่งั้นมันมีปัญหานะคะ มันอาจจะมีปัญหาคลาดเคลื่อน หรือว่าผิดนัดก็ได้ ผิดแผนของคุณก็ได้นะคะ ทำอะไรให้สำรองไว้นะ ช่วงนี้ดาว เดินถอยหลังแล้วก็วิปริตหลายดวงนะนะคะ ใครที่มี เรื่องของธุรกรรมสัญญาเอกสารต่างๆนะคะ ให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ทำมาค้าขาย ถ้ามีออเดอร์ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะ เก็บมัดจำไว้ก่อนก็ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มัดจำอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะมีความคลาดเคลื่อนนะนะคะแม่หมอบอกแล้วนะเตือนแล้วนะคะ ดาวผันผวนหลายดวงนะคะ ทุกคนต้องวางแผนให้ดีนะคะ มีแผนสำรองหนึ่ง สอง สามไว้จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ระวังเรื่องของ อุบัติเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ